ความคืบหน้าเหตุยิงเด็กวัยสามขวบและพลเมืองดีบาดเจ็บในพื้นที่จังหวัดนครปฐมล่าสุดทั้งคู่ปลอดภัยแล้วนะครับขณะที่ตำรวจก็รู้เบาะแสของผู้ก่อเหตุแล้วครับ ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เด็กหญิงสุภัสสรผู้ทองวัยสามขวบและนายสัญญาภูลสวัสดิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีถูกนายเบิร์ตไม่ทราบนามสกุลซึ่งเป็นเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบยิงบาดเจ็บสาหัสขณะเข้าทวงหนี้ลูกชายของนางสมบัติศรีบางจากแม่ค้าขายของชำในพื้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแต่ว่าไม่พบจึงใช้ไม้ตีนางสมบัติ เมื่อนายสัญญาเห็นจึงพยายามเข้าไปช่วยนะครับแต่ว่ากลับถูกยิงสวนหลายนัด กระสุนยังไปถูกเด็กหญิงสุภัสสรบาดเจ็บอีกหนึ่งคน โดยล่าสุดอาการของทั้งคู่ปลอดภัยแล้วนะครับแต่ว่ายังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ขณะที่การตรวจสอบประวัตินายเบิร์ตเบื้องต้นทราบว่าออกเงินกู้ในพื้นที่อำเภอสามพรานและอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครโดยมีภรรยาร่วมมือด้วย นายเบิร์ตนั้นมักจะใช้วิธีทวงหนี้ที่รุนแรงนะครับก่อนหน้านี้ปล่อยกู้ในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนใช้ฉายาใหม่ตาเดียวต่อมาย้ายถิ่นฐานมาอาศัยและปล่อยกู้ในอำเภอสามพรานใช้ฉายาว่าเบิร์ตตาเดียวขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ